สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษนะครับ EP ที่ 86 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ รายการละ200นะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ 0849037676 นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ สมเด็จ เนื้อผงน้ำมันนะครับ200 บาทนะครับหมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ เป็นสมเด็จปกโพเก่านะครับฐานแซมนะครับ สีขาวๆนะครับนี่ครับ ด้านหลังมีชำรุดนิดนึงนะครับ ปกโพนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์อกคุดเสียนบาทนะครับวัดบางขุนพรหมนะครับ อกคุดเสียนบาทน่าจะเป็นปีหนึ่งกว่านะครับเนี่ยครับ มีเม็ดดำเม็ดน้ำเงินตามในเนื้อพระนะครับ หมายเลข4นะครับเป็น สมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงนะครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ สอนสร้างโรงเรียนนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เก่านะครับหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสง่านะครับ เนื้อนวะนะครับปี39นะครับ หลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงเนื้อนวะปี39นะครับนี่ครับสวยเดิมเลยนะครับ สวยคมนะครับ หมายเลข8นะครับเป็น ยักษ์วัดเจดีย์สถานนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดเจดีย์สถานนะครับ ต่อโค้ดนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลังยันนะครับ หลังเป็นยันหมึกนะครับ ปั๊มยันหมึกนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หมายเลข11นะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อเทียนนะครับวัดโบสถ์นะครับ ปี06นะครับมีฝังตะกรุดนะครับ สมเด็จหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ฝังตะกรุดนะครับ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญ วัดวังมะนาวนะครับหลวงพ่อบุญวัดวังมะนาวนะครับเนี่ย สภาพสวยนะครับ หลวงพ่อบุญวัดวังมะนาวนะครับ พื้นเหรียญมีเส้นวิ่งนะครับเนี่ย คล้ายสายฝนนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับมีเกศานะครับ ดวงเศรษฐีเสาห้านะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพระผง หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับปี14นะครับ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงปี14นะครับ หมายเลข15นะครับเป็นนางพญานะครับเนื้อออกสีแดงๆนะครับ นางพญาเนื้อออกสีแดงๆนะหมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นนางพญานะครับ เนื้อสีดำๆนะครับเนื้อออกสีดำนะครับ15นะครับ ก็มีคราบขาวๆคล้ายๆจมน้ำนะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับเป็นเหรียญพัดเล็กครูบาบุญชุ่มนะครับสภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะครับเหรียญครูบาบุญชุ่มนะครับ หมายเลข18นะครับเป็น พระปิตาเนื้อผงคุกลักนะครับเป็นพิมพ์3หน้านะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ มี3หน้านะครับ หมายเลข19นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับหมายเลข19นะครับ หมายเลข20นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญวัดพันอ้นปี13นะครับวัดพันอ้นนะครับเชียงใหม่ปี13นะครับ หมายเลข21นะครับเป็นขุนแผนนะครับ ออกสีเขียวๆนะครับฝังตะกรุด2ดอกนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ออกโซนสีเขียวนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้ไก่ นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ไก่นะครับ หมายเลข23ก็เป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์ขีไก่นะครับ24นี่ก็เป็นพิรอดเก่าครับอยู่ในเลี่ยมนะพิรอดนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับนี่ครับ เป็นพิรอดคล้ายถักเชือกถักครับ หมายเลข25ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ใจวัด เสด็จนะครับปี20นะครับเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จปี20นะครับ สภาพยังสวยนะครับ หมายเลข26นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อหยอดนะครับวัดแก้วเจริญนะครับ หลวงพ่อหยอดปี35นะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆ เหรียญคมสวยนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดนะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ27หลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ28นะครับเป็นเตารีดหลวง พ่อพรหมเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมเนื้อตะกั่วนะครับ28นะครับ29นะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับ หลัง ต่อโค้ดนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เจือนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะครับ30นะครับเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับเป็นมเหสวนนะครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ31นะครับเป็นพระหูยาเนื้อดินนะครับ พระหูยานะครับเนื้อดินนะครับ32นะครับเป็นจตุคามนะครับ เท้าจตุคามนะครับ มีหมายเลขนะครับเนี่ย พร้อมเลี่ยมนะครับ ใน33นะครับเป็น จตุคามรามเทพต่อโค้ดนะครับเป็นคล้ายหลักเมืองนะครับด้านหน้านะครับ34นะครับเป็นรูปหล่อหลวง พ่อเขียนนะครับสำนักขุนเนนะครับนี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ35นะครับเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนื้อออกสีขาวๆนะครับ เนื้อขาวนะครับ35นะครับ36นะครับเป็น พ่อปานนะครับเหมือนกันนะครับ หลังยันนะครับ ผงนะครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับ37นะครับเป็นหลวงสมเด็จโตนะครับ24กว่านะครับ วัดระฆังนะครับ ออกวัดระฆังนะครับหลวงปู่นาคปลุกเสกนะครับ38เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ39เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อว่านนะครับเลี่ยมเก่าและด้านหลังมีฝัง คล้ายๆเพชรหน้าทั่งนะครับ ออกสีเงินเงินนะครับ สีเงินสีดำๆนะครับ มีอะไรฝังอยู่2อันนะครับด้านหลังนะครับหลวงปู่ทวดเลี่ยมเก่าครับ40เป็นรูปเหมือนเนื้อดินนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ รูปเหมือนเนื้อ หลวงพ่อทิมหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ สนใจนะครับช่องทางติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับรายการละ200 บาททุกรายการนะครับ2รายการ300 บาทครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ